สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ คลิปนี้จะเป็นการสอนการกดรับ Microsoft Office นะฮะ Home and Student ที่แถมมากับโน้ตบุ๊กบางเครื่องนะครับโน้ตบุ๊กใหม่บางเครื่องที่แถมมากับตัวเครื่องนะครับ ตัวนี้เป็น ACER ASPIRE 3 วรรค A315 นะครับ แล้วก็เป็น Ryzen 7 นะ การรับนะฮะสามารถกดรับได้ที่ Microsoft Store นะครับ คือกดปุ่ม Windows มาแล้วกด Microsoft Store นะครับ หรือว่าจะกดไอคอน Microsoft Store ตรงกลางหน้าจอก็ได้นะครับ ด้านล่างกลางหน้าจอนะ ในส่วนของ Microsoft Store เนี่ยนะครับ จะมีหัวข้อ Library อยู่ด้านซ้ายมือนะครับ Library อยู่ด้านซ้ายมือนะครับ ซึ่งเขาจะแสดงแอปพลิเคชันนะครับที่ติดตั้งบนตัวเครื่องมานะครับ รวมถึงสิ่งที่แถมมากับตัวเครื่องนะครับ ก็คือ Include with Device ตัวนี้ด้วยนะครับ Include with Device นะครับ คือสิ่งที่แถมมากับตัวเครื่องนะครับสำหรับเครื่องนี้นะครับจะมี Microsoft Home and Student มา แล้วก็ตัวของ PC Game Pass มาให้นะครับ สามารถกดรับเคลมได้นะครับสามารถกดรับเคลมได้นะครับ ซึ่งในส่วนของ Microsoft Home and Student นะครับ ในวันนี้เราจะพูดถึงอันตัวบนนี้นะฮะ Home and Student นะครับ เราสามารถกดตัวนี้นะครับนี่นะ กดตัวนี้นะครับ เอามาไปคลิกเลยนะครับ Home and Student นะในส่วนนี้นะครับเราจะต้องล็อกอินด้วย Account ของ Microsoft ก่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Outlook Hotmail Windows Live นู่นนี่นั่นต่างๆนะครับของMicrosoft นะครับล็อกอินมาแล้วนะครับให้กด Confirm นะครับ หรือว่าคุณจะสามารถ Change Account ก็ได้นะครับ ถ้าคุณต้องการเปลี่ยน Account คือมี Account อยู่แล้วนะครับ สามารถ Change Account ได้นะครับ ถ้าใช้อีเมลเดียวกับที่สมัครในการเปิดเครื่องนะครับ ก็ใช้อันนี้ก็ได้นะครับ อันเดียวกันก็ได้นะครับ แล้วก็กด Confirm ครับข้อกำหนดนะครับต่างๆ ให้เราทำการเช็คตัวนี้นะครับ Microsoft Home and Student นะครับ ถูกต้องหรือไม่นะครับ เวอร์ชันนี้นะ เวอร์ชันนี้นะครับแล้วนะครับ เราดูตัวนี้นะครับว่า country region นะครับของเราเป็น Thailand หรือไม่นะครับ ในกรณีที่คนที่อยู่ไทยนะฮะ ถ้าเป็น Thailand แล้วนะครับ สามารถกด Confirm ได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าใครที่ตั้งค่า region นะครับ ตั้งแต่ตอนกำหนดการเปิดเครื่องครั้งแรกนะครับ เป็นประเทศอื่นนะครับ เราต้องมาตั้งค่าก่อนนะฮะ ซึ่งในส่วนนี้นะครับ ถ้าใครเป็น Thailand อยู่แล้วนะครับ สามารถกด Confirm ได้เลยนะครับ ก็จะสามารถได้รับเรียบร้อยนะครับ Get Start นะครับ พอ get start เสร็จนะครับเขาก็ให้กดนะครับ license agreement นะครับ accept นะครับ แล้วก็ next นะฮะ ตัวนี้ก็ next นะครับ ตัวนี้ผม ส่งข้อมูลแล้วกันนะครับ แล้วก็ เอาเป็นของ personal แล้วกันนะครับ ส่วนบุคคลนะครับ อันนี้ก็กด done ไปนะครับ เรียบร้อย โอเค จากนั้นก็ทำการอัปเดตตัวของ Microsoft Office นะครับ หรือว่าอัปเดต Windows นั่นเองนะครับ ในส่วนนี้เขาก็จะหายไปนะครับ ในการ อัปเดตของ Office ที่เพิ่มขึ้นมานะครับ หากใครที่อยากต้องการให้มัน Auto Save นะครับ เวลาต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ เราสามารถเปิดปุ่มนี้ได้นะครับ เขาก็จัดการ Auto Save ไฟล์เอกสารสำคัญนะครับ เวลา มันไฟตกนะครับ ไฟดับอย่างเงี้ย มันก็จะสามารถกู้คืนมาได้ทั้งหมดนะครับ แบบนี้ง่ายเลยนะครับสำหรับคนที่ มีอินเทอร์เน็ตอยู่นะครับ และต้องการเซฟงานไว้บนคลาวด์ตลอดเวลานะครับ ก็สามารถเปิดปุ่ม Auto Save ได้นะครับ โอเค ขอปิดตัวนี้ก่อนนะครับ แล้วมีคนถามว่าถ้า ตัวของ Region ล่ะ ที่มัน ตั้งค่าไม่ถูกต้องนะครับ เราสามารถแก้ได้ตรงไหนนะฮะ โดยที่เราไปที่นะครับ ตรงช่องค้นหานี่ก็ได้นะครับ คลิกตรงช่องค้นหานี่นะครับ ตรง Search นี่นะ พิมพ์ไปเลยนะครับว่า Control Panel นะครับ Control Panel ใครที่ Region เป็นไทยอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องเซตในส่วนนี้นะครับ Control Panel นะครับ คลิกที่ Control Panel นะครับ เอามาคลิกเลยนะครับ นี่นะ Control Panel นะฮะ คลิกนะครับ จากนั้นในส่วนของ Category นะครับ ให้เปลี่ยนเป็น Large Icon ก่อนนะฮะ Large Icon ก่อน ขออภัยครับ เสียงรถด้านนอกดังมากนะครับ คลิกตรงคำว่า Region นะครับ Region นะครับ แล้วก็ไปที่แท็บ Administrative นะครับ Administrative นะครับ ตัวนี้นะฮะ ด้านล่างจะเห็นว่าเนี่ยนะครับ จะมีให้เปลี่ยนตัวนี้นะครับ เรากด Change นะครับ แล้วก็เลือกเป็นไทย แลนด์นะครับ THAILAND ไทย Thailand นะครับ เรียบร้อย กดโอเคนะครับ แล้วก็กดคำว่า restart now นะครับ เครื่องก็จะทำการ restart และเปลี่ยนเป็นไทยให้นะครับ ก่อนที่คุณจะกด confirm active ตัวของ Microsoft Office Home and Student นะฮะที่แถมมากับตัวเครื่องนั่นเองนะครับ